ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคุยกับใครไง คือแบบ เออ ถ้าเกิดว่ามันจะคุยมันไม่ต้องแอบหรอก ถ้าจะเลิกก็คือเลิกไปเลยทำไมไม่ไม่ยอมบอกเลิกอะไรเลยนะ นี่ก็เลยงงอยู่ว่า เออ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณมีคนอื่นไปแล้วอะเออทำไมคุณไม่บอกเราอะเออ แล้วเราจะเก็บเราไว้ทำอย่างนี้ทำไมอะถ้าอยู่กับคนอื่นก็คือ
ใครจะไปรู้หรอก
ก็คือรู้ ก็คือตอนนั้นใช่ไหมมันไปเอาใครไม่รู้อะรับใครมาที่บ้าน ไม่รู้
ใครไปรู้อีกทีนี้
แต่แบบ คาสายไว้มันคงคิดว่าพี่หลับแล้วคือ จังหวะพี่ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันก็เลยแบบ จะทำยังไงถึงจะได้ยินเสียงมันว่า ก็เลยแบบ ไอ้เร่งเร่งเร่งเสียงไอ้ลำโพงสุดแล้วก็ใส่หูฟังไอ้ที่เป็นจุกอ่ะเออก็ได้ยินเสียงมันอันนั้นแหละเออนะ
อืม กำ
ไอ้สัตว์
ได้ยินอีกขนาดนั้นเลยบ่
ก็คือได้ยินอืมได้ยิน
เลย
พี่พี่ก็เลยบอกว่า เออ จะทำอะไรก็ทำไปนะ ถ้าจะทำเราไม่ต้องโทรคาสายก็ได้ไง
อืม
คือถ้าคุณจะทำคุณก็ทำไปเลย คุณทำต่อหน้ารับหลังคุณก็ทำไปเลย ฉันให้โอกาสเพราะก็ฉันเออเข้าใจว่าเออ เราไม่ได้อยู่ใกล้กันไงก็คืออยู่ห่างกัน เออ ก็เข้าใจ เออถ้าถ้าเกิดว่ามันอะไรจริง ๆ ก็ป้องกันได้ก็ป้องกันนะก็แค่พูดกับมันอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ยอมรับอ่ะ
โซโซหมวกกันน็อกนะ
ทั้งที่เรามี แล้วว่ายังไงอะบันทึกวิดีโอหน้าจอใช่ไหมบันทึกวิดีโอหน้าจอไว้ แล้วมันมีเสียงอะเสียงของไมค์ของฝั่งตรงข้ามอะเออได้ยิน ไม่ใช่เขานอนละเมอก็อ้างไปอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมันเสียงขนาดนั้นนอนละเมอ
นอนละเมอเสียงแบบไหน
ก็ดูมันอ้างดิ
นอนละเมอเสียงเป็นแบบไหนเรา
ฮะ
ไม่ใช่อีอี
เสียงมันเป็นแบบไหน
ก็ไม่ต้องถามว่าเสียงมันเป็นยังไง ก็คือฟุกก็น่าจะรู้อยู่เนาะคนเอากันมันเสียงมันจะเป็นยังไง เสียงมันจะต้องแบบแอมแอมอย่างนี้เหรอไม่ว่าง
ไม่รู้ไม่เคย
ก็คือแบบโอ้ย
จูเอมจูเอ
ไม่รู้ไม่เคยเอา
ในเอ้พัดทำเสียงดิพัดเอ้ย
แม่งกันมากเลยอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรโคตรเลยแม่งโคตรเลย
ไอ้เหี้ย
ทีมงานพี่โคตรเก่งเลยผมไม่ไปใจแล้วว่าผมมาบ้านเนี่ย
อะไร
ผมไม่ใจใครไม่ได้เลย
อะไรได้แล้ว
ทำไม
พี่ว่าอะไรได้แล้วอะไรของเล่นแม่บอก
เอ้า ก็ผมเจอมาเมื่อกี้นะ
อืม
เออแล้วผมมาเจออย่างเงี้ย
โทรศัพท์พี่ได้แล้วบอก
แต่พี่คิดว่าผมเชื่อใจใครได้ไหม
มันถาม
ก็พี่ว่าได้แล้ว
มันถามเฉยๆหรอมั้งไม่
ผมกลัวนะ
พัดเดี๋ยวเราเห็นไหม
ต้องกลัวหรอก ถ้าเราบริสุทธิ์ใจ
เดี๋ยวเราไป
ได้แล้ว
นี่เราเนี่ย
กลัวใจตัวเอง
ตั้งอยู่ข้างเสียง
ฮะ
ก็ผมบอกพี่ยังไงอะ
ไม่มีวันตาย
ผม
รอตายตลอด
ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว แต่ทำไมถึง
พี่ฟุก
อ่ะแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เออ
นอนยัง
นี่อ่ะเป็นเมื่อกี้อ่ะพี่เห็นไหม
ฮะ
นอนยัง
ยังมีแชทที่
พี่ไม่หลับเลย
ชื่อจะมาอะไรกับผมหนักหนา
ไม่หลับบ่ ว่าได้ไปไกลแล้ว ที่นอนมันเพียงพอสำหรับเยาวชนไหม
คล้ายๆกับว่าเขาถามเขาต้องการของคืน
เออ
มีอยู่บ่
อ่ะแล้วคลองอะไรกับใครที่ไหน
เราเคยพูดเล่นพูดอะไรแล้วเขาคิดว่าน่าจะ
ไม่เคยพูด เออ อาจจะเคย
เออ นั่นแหละ นั่นแหละเขาเลย
เคยพูดเซลอย่าง
แต่
เออเคยพูดเซลพูด
เงี้ย
ใครคุยกับสาว
อะไรเขาเลยสงสัย
แต่ผม
อยู่นั่นอยู่คุยกับสาวอยู่
แต่ผมมาเนี่ยผมเห็นไหม
ก็นั่น
ไหมผมไม่ได้กิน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 
ไม่มีอะไรดอกถ้าเราไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรดอก
ไม่ไม่มี
มันไม่ถึงขนาดนั้นดอกแต่ว่าเราไปถึงขนาดนั้น
นอนขัดทีนี้
ผมชอบ
แถวบ้านเรามันไม่มีถึงขนาดนั้นดอก
ผ้าห่มใหญ่ด้วย
เจโรเจ
ฮัลโหล
ว่าใดก็
อยากยืดหรือเปล่า
ฮัลโหล พี่รู้สึกว่าพี่แย่มากเลยช่วงเนี้ย
อ๋อเป็นไรล่ะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่จะต้องทำยังไงดีอะฟุก
เอออยู่
ก็ต้อง
เฉยๆหรอก
ดูดูเอาเองอะเนาะดูกันเอาเองอะเนาะผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันเลย
ก็รู้ว่าดู
พอกูทั้งที่เลยกู
อืมก็รู้ว่าเออช่วยอะไรไม่ได้แหละแต่แบบพี่แบบมันอยู่แบบเนี้ยคือแบบ มันจะเอายังไงมันก็ไม่เอา มันจะทิ้งมันก็ไม่ทิ้งอ่ะ มันก็ปล่อยให้ลังเลอย่างเงี้ยก็คือถามว่า
ตัวอะไรอะเฮียจะมาอ่อยคุยเพื่ออะไร
ไม่เอา
เอ้ยน้อง
เอาเลย